กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตามตำราพรหมชาติ รวมกับการทำนายนักษัตรปีเกิด และพลังอิทธิพลตัวเลขในอายุของท่านครับก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวน ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PNP ของเราด้วยนะขอรับ ท่านผู้หญิงที่เกิดปีมะแมตามความเชื่อของโหราศาสตร์จีนมัก มีลักษณะนิสัย ที่น่าสนใจ และมีเสน่ห์เฉพาะตัวคนที่เกิดปีนี้มัก จะมีความอ่อนโยนใจดี และมีความคิดสร้างสรรค์พวกเขามัก จะมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี และมีความอดทนสูง นอกจากนี้ยังมีความสง่างาม และมีศิลปะอยู่ในตัวเองทำให้มักได้รับการยอมรับ และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างอย่างไรก็ตามบางครั้งพวกเขาอาจจะมีความลังเลและไม่มั่นใจในตัวเองตื่นตระหนกคุ้นคิดไปในอนาคตเกินตามความเป็นจริงแล้วทำให้ท่านเป็นทุกข์ในช่วงเวลาปัจจุบันขอให้ท่านจงอยู่กับปัจจุบันและท่านต้องเสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าหาญในการตัดสินใจเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ประสบผลสำเร็จตามใจปรารถนาทุกประการครับ ตามตำราพรหมชาติท่านผู้หญิงที่ตกภายใต้อิทธิพลตำแหน่งเรือหลวงมีคำทำนายว่าชะตาของท่านในปีนี้ท่านจะพบความสำเร็จ จากที่ต้องเพียรพยายามมุมานะอดทนอดกลั้นมาจะได้รับแต่ความสุขสบายมากขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการมีโชคลาภพอประมาณได้รับผลกำไรเงินทองพอได้ลืมตาอ้าปากได้ และจะมีผู้อุปถัมภ์ในรูปแบบเพื่อน สนิทมิตรสหายญาติผู้ใหญ่ และเจ้านายผู้บังคับบัญชาให้รู้สึกอบอุ่นใจพวกศัตรูที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเองแต่กระนั้นท่านต้องระวังการพูดจาและอารมณ์ และหมั่นถือศีลภาวนาให้จิตใจมีความปิติอิ่มเอม แล้วท่านจะได้รับความสุขที่แท้จริงครับ ท่านคุณผู้หญิงอายุ 58 ปีมีเลข 5 ดาวพฤหัสอยู่รวมกับเลข 8 ดาวราหู ส่งผลให้ผู้อยู่ใต้อิทธิพลของเลขนี้รวมกับอิทธิพล ปีเกิดปีมะเมียบวกกับตำราพรหมชาติตกตำแหน่งเรือหลวงมีแนวโน้มจะหลงผิดจะมีผู้ใหญ่ ผู้รู้คอยแนะนำขอให้เจ้าชะตารับฟัง และหาเหตุผลปฏิบัติตามจะดียิ่งครับที่ร้ายกว่านั้น เจ้าชะตาบางคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวลุ่ม หลงไสยศาสตร์ต่างๆ ชอบเชื่อถือโชคลางสิ่งแปลกๆมากเกินไปหรือในทางตรงกันข้ามอาจ เป็นคนประเภทที่หลงศาสนาอย่างงมงายถึงขั้นคลั่งศาสนาได้หลงผิดในพิธีกรรมต่างๆ มากกว่าแก่นแท้ของธรรมะทำให้ส่งผลกระทบกับชีวิตมัก มีความคิดที่แปลกประหลาดไปจากคนอื่น แต่กระนั้นอิทธิพลของดาวพฤหัสส่งพลังต่อต้านทำให้มีภาวะการยับยั้งชั่งใจทำให้มีลางบอกเหตุต่างๆ ขอให้เชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกใจตนแล้วพินิจพิเคราะห์ให้จงหนักก่อนที่ท่านจะตัดสินใจทำธุรกิจธุรกรรมใดๆครับ ขอให้ท่านผ่านความท้าทายนี้ไปด้วยดีและได้ดั่งใจปรารถนาครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PNP ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจ ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด